มาดูกันต่อใครชื่นชมเรื่องการดูภาพยนตร์บ้างนะครับ ช่วงที่ผ่านมาเราเห็นการพัฒนาเรื่องความสะดวกสบายความหรูหราของการดูภาพยนตร์มาโดยตลอดนะครับ ล่าสุดเนี่ยทาง SF เขาร่วมกับ โอมาซ ซึ่งเป็นแบรนด์เครื่องนอนชั้นนำนะครับเขาจะจับมือกันอย่างไรเดี๋ยวลองไปดูกันครับ
เชิญค่ะ
บริษัท SF Corporation จำกัดมหาชน จับมือโอมาสแบรนด์เครื่องนอนระดับโลก เสริมความยิ่งใหญ่เปิดโรงภาพยนตร์ The Best Cinema by OMAS สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าว ต่อยอดความสำเร็จต่อเนื่องเป็นสาขาที่ 3 ภายใต้คอนเซปต์ Cinema of Happiness มอบความสุขให้ทุกไลฟ์สไตล์ ตั้งเป้าให้เป็น Cinema of Happiness หรือโรงภาพยนตร์แห่งความสุขของทุกคน ด้วยโรงภาพยนตร์พิเศษและประเภทที่นั่งที่ดีที่สุดของ SF โรงภาพยนตร์ The Best Cinema by OMAS มีจำนวน 30 ที่นั่ง โอมาสยกเตียงนวดปรับระดับไฟฟ้าเข้ามาไว้ในโรงภาพยนตร์ แบบ Single Bed 6 เตียง และ Queen Bed 24 เตียง ซึ่งเป็นเตียงนอนไฟฟ้ารุ่น Adjusto รุ่นใหม่ล่าสุดมาให้บริการ พร้อมฟังก์ชันพิเศษโหมดบำบัดการพักผ่อน 13 ขั้นตอน มาพร้อมด้วยเครื่องนอนคุณภาพดีที่สุดอย่าง โอมาส Tencel และผ้ารองกันเปื้อนกันน้ำและไรฝุ่น โอมาส Fresca ทุกที่นั่ง นอกจากนี้ลูกค้ายังสามารถเพลิดเพลินกับบริการลาวส์รับรองพิเศษที่ถูกออกแบบให้เหมือนได้พักผ่อนในห้องนั่งเล่น ที่ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์คอลเลกชันพิเศษจาก Library Casa พร้อมเสิร์ฟป๊อปคอร์นและเครื่องดื่มไม่อั้นก่อนรอบฉายภาพยนตร์ 30 นาที และสามารถนำเข้าไปรับประทานได้ตลอดการชมภาพยนตร์ ด้วยค่าบริการเริ่มต้นเพียง 1,000 บาท โรงภาพยนตร์ SFX Cinema สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวโฉมใหม่เปิดให้บริการแล้ววันนี้ พร้อมเชิญสัมผัสประสบการณ์ All the Best at the Best Cinema by OMAS ที่สุดของประสบการณ์ชมภาพยนตร์บนที่สุดของที่นอนกับ The Best Cinema by OMAS แห่งใหม่ล่าสุด โดยสามารถตรวจสอบรอบฉายซื้อบัตรชมภาพยนตร์ได้ผ่านแอปพลิเคชัน SF Cinema และ www.sfcinema.com
เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์สุดพิเศษเลยนะคะ สามารถไปใช้บริการได้ค่ะ